อาการไม่ดีทางกายอย่างเงี้ยเราต้องดู ถ้าเราไม่ดูนิดเดียวเรายึดมันยึดได้เลย ในขณะนั้น แล้วเราก็จะป่วยเพราะว่าเราไปยึดไอ้เวทนาหรือว่า ร่างกายที่มัน เปลี่ยนแปลง โดยที่เราไม่แบบว่าร่างกายมันเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติมันบางที มันก็คุมไม่ได้มันเป็นโรคของมันเป็นอาพาธเขาเรียกว่ากายนี้มันเป็นอาพาธ มันเป็นโรคตามธรรมชาติมัน ที่มีอยู่ เราต้องดูให้ดี ถ้าเกิดที่จริงทุกๆวันแหละไม่ควรลุกปุ๊บปั๊บ อาตมาเป็นบ่อยทำไม เพราะว่าเป็นคนใจร้อนไง แต่ไม่รู้เพราะนั้นมันยังเป็นหนุ่มอยู่ พอตื่นปุ๊บนาฬิกาดัง ดีตัวเลย บางทีก็ปวดหัวไปก็มี
ใช่ นี่ก็เป็นเหมือนกัน
เป็นเหรอ
ทีลุกปุ๊บมันเดินงุกงิกงุกงิกเหมือนกับมันไปทั้งตัวงกงิกงกงิก
อ๋อ
ไปทีลุกขึ้นมาจะวุบไปเลยจะไปทำงานเงี้ยนอนรับรถมาตื่นไปเดินยังไม่ได้ตั้งตัว
ไม่ได้ตั้งตัว
รู้เลยปุ๊บ
เป็นบ่อย
ครับเป็น
เพราะเป็นคนใจร้อนทำอะไรเร็ว
ครับ
เป็นเรื่อย แต่ ถ้าเราฝึกสติสัมปชัญญะแล้วเนี่ยเราค่อยๆลืมตาค่อยๆสังเกตกายสังเกตใจเรา แล้วค่อยๆ หยิบค่อยจับค่อยยกค่อย ค่อยๆลุกขึ้น ค่อยๆประคองตัวเองขึ้นมา คือทำเหมือนคนป่วยพูดง่ายๆอารมณ์คล้ายๆคนป่วย อารมณ์เดียวกันเลยจริงๆ เราจะรู้ความพอดีของร่างกายเราแต่ละวันคือบางทีเราอาจจะ ช้าหน่อยบางทีอาจจะเร็วกว่านั้นหน่อยก็ได้แต่เราทำด้วย ความรู้ตัวอยู่